นี่ครับได้แล้ว ตัวที่สองครับ นี่ครับหมายจะเป็นประมาณนี้ครับ วิธีการซ่อมเหยื่อปากฉีกนะครับ นั่นไงไปแล้ว อยู่ไหนเนี่ยไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ยไปไหน แล้วก็ตัวเบ็ดเนี่ยตัวนี้ไปสบาย วันนี้คันที่ใช้นะครับ ราพล่าคอนวู 4-10 แล้วก็ รอก KTF Alpha KTF สาย PE 1 จอกหน้า30 ปอนด์ครับ ปลากัด เดินมาหาปลาตรงปลามีปลากัดก่อนครับ ยังเลยลง มากันแล้วนะครับ กันนะครับ นี่ครับได้แล้ว ได้แล้วครับ ตัวแรกครับ งาน สคิปปิ้ง ดีนะไปพันตอ ครับ นี่ครับพันไม้เข้ามาครับ ปากบนเลย ดีนะไม่หลุดครับ นี่ครับ ZS ตัวเล็ก งาน skipping วิธีซ่อมเหยื่อปากฉีกนะครับ ผมไม่มีคัตเตอร์ครับผมใช้ที่ตัดเล็บที่มันจะมี ใบมีดนะครับลนไฟแช็กให้ร้อนครับ เราก็จี้ไปที่แผลที่มันฉีกครับ จี้ไปแล้วบีบ นี่ครับแค่นี้ครับ ก็คือใช้ได้ต่อ ไม่งั้นถ้าเอาไฟแช็กลนเลย ด้านนอกของเนื้อเหยื่อครับมันจะเสีย ถ้าอย่างนี้ไม่เสียครับ นี่ครับแค่นี้ใช้ได้ต่อก็เก็บ อันนี้หางต่อมาหน่อยครับ หางมันสั้นเกินผมต่อมาหน่อย มันเสียเราจะใช้อีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับเกี่ยวอีกด้านหนึ่งหรือเกี่ยวข้างก็ได้ครับ อันนี้เกี่ยวข้าง จะได้ช้ำ อีกฝั่งหนึ่งจะได้ช้ำน้อยหน่อย เกี่ยวข้างครับ ใช้ได้รอบตัวครับไม่จำเป็นต้องด้านนั้นด้านเดียว นะครับฝังเบ็ดนิดเดียวพอแล้วก็กิ๊บมาคล้อง โอเคครับลุยต่อ นี่ก็เล่นต่อได้ละ ตีเข้าไปเพื่อมีตัว ตีไปแล้วก็ลากออก ช้าๆครับ เหมือนกบค่อยๆออกมาจากตลิ่งครับ ว่ายมันช้าๆ ถ้าลอกมันจูนได้แล้วมันจะตีเนียนเลยครับ ถ้าลอกจูนได้แล้วมันจะตีเนียนเลย วันนี้ที่เลือกเอาตัวเล็กมาเล่นครับเพราะว่ามันเป็นงานปลาช่อนนะ แล้วเหยื่อมันพอดีปาก ปลาด้วย เพราะหมายนี้เป็นปลาช่อนไม่ใหญ่มากครับ ตัวเล็กๆ ฟู่เลย ตีบางทีถ้าเราแบบปล่อยตกก่อนมันฟาดน้ำก่อนมันจะไม่พุ่งไม่ค่อยไกลครับ มันจะต้อง ปล่อย เหยื่อให้ไกลๆหน่อยคือแบบปล่อยตกไกลๆครับ นะครับปล่อยตกไกลๆมันก็จะเพิ่มระยะของเหยื่อได้ เนี่ยตกอยู่หน้าบ้านครับ ฮะ อะไรปลาตัวเล็กอะ เออ โอ้ย ได้ยินเสียงกัดปลา ต้องไปตาม ค่อยๆเขย่าครับ น่าจะออกไปแล้ว ไปแล้วครับ ปลากัดแล้วครับ วิ่งเข้ามาหาเราแน่เลย กัดแล้ว นี่ครับ สคิปเข้าไปครับ นี่ครับสคิปเข้าไปใต้ไม้นู่นนะ แล้วก็ส่งยาวครับ สำเร็จครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่สองครับ นี่ครับหมายจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ มันกัดอยู่ใต้ไม้ สคิปเข้าไปครับลากออกมากัดให้เลยครับ ไซส์สวยครับ นี่ครับเหยื่อ Z ตัวเล็ก อันนี้ก็น่าสนใจครับ แต่จะตียากหน่อยเนี่ยมันมีอุปสรรคเยอะ ไม่รู้จะตีได้เนียนแค่ไหนครับ
อยู่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวรถชนหลัง ไปบ้านก่อน ดูต่อไปยังเหรอ
ครับ
เดี๋ยวมีคนมารับลุงเก่งเหรอ
ไม่มีเดี๋ยวลุงก็กลับเอง
เดินกลับ เก่งกลับกี่ทุ่มอ่ะ
ใช่ เฮ้ย
ยังไม่เริ่ม
จะกลับกี่ทุ่มอะไรล่ะแป๊บเดียวก็กลับแล้วเดินมาดูเฉยๆ
มีปลาเปล่า น่าจะกลับแล้ว 3-4 โมง
อันงาไปแล้ว อยู่ไหนเนี่ยไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย ปลาอยู่ไหนเนี่ย ปลาอยู่ไหนเนี่ย
เราก็เป็นเหยื่อเก่งถ่ายคลิปปะครู
อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย นี่ไงอุ้ยหลุด หลุดเห็นนะเห็น ปลาเมื่อกี้ หลุดอ่ะ
หนูก็มีคันเบ็ดแล้ว
เบอร์
แต่เหยื่อหนูมีอันเดียวอยู่
หนอนยาง
หนูใช้เป็นหนังยาง
อ๋อ ใช้เป็นหนอนยาง นี่
ตัวเล็ก
ในนี้ต้องมี เนี่ยในนี้
เนี่ยในเนี้ยมันชอบมีงูเยอะเก่ง
ไหน ในเนี้ย
ใช่ไอ้ฟองป้อนเลยเก่งถ่ายคลิปอยู่
เฮ้ย ฟองเลยเหรอ เป็นฟองเลยเหรอ
เก่งถ่ายคลิปเหรอ เมื่อกี้ได้แล้วแต่หลุด
นี่ถ้ามันกัดอีกก็เรียบร้อย